สวัสดีครับนักเรียนแล้วก็ผู้สนใจในวิชาชีววิทยาทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในส่วนของแนวเฉลยข้อสอบ นะครับ A-level รายวิชาชีววิทยาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าสู่ สนามนะครับที่จะเป็นตัวชี้วัด อนาคตนะครับของนักเรียนระดับชั้นม.6 นะครับหลายๆคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการที่จะเลือกศึกษาต่อนะครับในสาขาวิชาในคณะในมหาวิทยาลัยที่ต้องการนะครับแล้วก็ใฝ่ฝันนะอยากที่จะทำอาชีพในสายนั้นๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับในส่วนของแนวเฉลยข้อสอบนี้นะครับจัดทำขึ้นมิได้มีวัตถุประสงค์เพื่อการค้าธุรกิจแต่อย่างใดนะครับโดยผู้จัดทำนะครับมีความมุ่งหวังที่จะเผยแพร่ความรู้ให้กับครูอาจารย์นะครับแล้วก็นักเรียนนะผู้สนใจโดยทั่วๆไปนะครับในส่วนของรายวิชาชีววิทยาเพื่อพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้นะครับแล้วก็เป็นแนวทางสำคัญในการที่จะ ทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะครับในส่วนที่เป็นแนวข้อสอบปัจจุบันนะครับในเรื่องของ A-level รายวิชาชีววิทยาที่เน้นกระบวนการคิดวิเคราะห์นะครับกระบวนการนำ องค์ความรู้นะครับที่เกี่ยวข้องกับนะหลักสูตรนะครับในรายวิชาชีววิทยาซึ่งสสวทนะครับเป็น แนวทางหลักนะครับในการที่จะออกข้อสอบวัดศักยภาพนักเรียนระดับชั้นม.6 นะครับในการเข้าสู่ ศึกษาต่อระดับสูงนะครับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนั่นเอง ในส่วนของ การเฉลยอธิบายนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเขียนอธิบายนะครับการ บรรยายนะครับต่างๆนะก็ต้อง ให้นักเรียนนั้นนะครับได้ ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดนะครับในเรื่องของศัพท์เทคนิคต่างๆนะครับรูปภาพนะครับนะที่นิยมนะนำมาใช้ออกข้อสอบบ่อยๆใน หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับรายวิชาชีววิทยานั่นเองครับเอาล่ะคราวนี้เรามาดูในส่วนของข้อสอบข้อนี้กันครับ ว่าเกี่ยวข้องกับเนื้อหาบทเรียนนะพื้นฐานอย่างไรในการศึกษาการลำเลียงสารของเซลล์ครับแน่นอน พอจั่วหัวมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับถ้าเราจำเนื้อหาตอนม.4 ได้นะครับก็คือการลำเลียงสารของเซลล์นั่นเองนะครับ cell transportation นะครับ cell transport นะครับ tation นะครับ cell transportation ในส่วนของการลำเลียงสารของเซลล์นี้เนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตดูจาก นะครับตารางที่กำหนดให้นะครับตารางที่กำหนดให้นะครับก็คือเทียบกับก่อนการทดลองนะครับนะในเซลล์นะครับเทียบก่อนการทดลองนะครับเทียบก่อนการทดลองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเท่าเดิมนะครับก็แสดงว่าเซลล์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดมีความเข้มข้นมากขึ้นเห็นตรงนี้ไหมครับ ก็แสดงว่าสารลำเลียงเข้าถูกไหม นะครับสารลำเลียงเข้า นะครับ สารลำเลียงเข้านะครับเซลล์นะครับสารลำเลียงเข้าเซลล์ครูเขียนอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับคราวนี้ครับเขาบอกว่า เซลล์เทียม3ชนิดครับ องค์ประกอบเยื่อหุ้มเซลล์แตกต่างกันนะอันนี้ต้องเน้นย้ำนะครับว่าในเรื่องของเยื่อหุ้มเซลล์นี้เนี่ยนะครับเป็นเลือกผ่านถูกไหม semi permeable membrane semi นะครับ permeable นะครับครูขอแก้นิดนึงนะครับก็คือเยื่อเลือกผ่านนั่นเองนะเยื่อเลือกผ่านนั่นเองการเรียนเกี่ยวกับการลำเลียงสารนี้เนี่ยนะครับก็ต้องรู้จักสมบัติเยื่อเลือกผ่านใช่ไหมครับ semi permeable membrane นะครับเขาบอกว่าเซลล์เทียม3ชนิดนี้มีนะครับองค์ประกอบของเยื่อหุ้มแตกต่างกันนะครับแล้วก็วัดที่เวลา30นาทีสังเกตความเข้มข้นของสีแดงในเซลล์เทียมนะครับเพราะฉะนั้นอันดับที่1ครับเซลล์ชนิด1จะมีแต่ฟอสโฟลิปิด นะครับแต่ถ้ามีแต่ฟอสโฟลิปิดเห็นไหมครับว่ามันเท่าเดิมหมด นะครับไม่ว่าความเข้มข้นจะเพิ่มขึ้นหรือจะใส่ ATP เข้าไปมันเท่าเดิมหมดก็แสดงว่านะครับสาร A ตัวนี้เนี่ยนะจะต้อง เป็นนะครับสารที่มีขั้ว นะครับ polar นะครับหรือนะมีขนาดใหญ่ นะครับมีขนาดใหญ่นะจำเป็นจะต้องอาศัยนะครับช่องทางเฉพาะนะอาศัยช่องทางเฉพาะนะครับในการลำเลียงสารเข้าไปนั่นเองดังนั้นเนี่ยโจทย์ก็เลยให้โปรตีน X กับโปรตีน Y มานะครับบนฟอสโฟลิปิดนะครับถ้าเรียนจำได้โปรตีน X กับโปรตีน Y เนี่ยนะครับจะเป็นช่อง นะครับเป็นช่องนะครับหรือนะทำหน้าที่เป็นช่องนะครับหรือตัวพา นะครับถ้าเราเรียนนึกถึงคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็จะเป็น channel ถูกไหมครับ channel กับ carrier นะครับ carrier นะครับที่มีความจำเพาะนะครับหรือ specific นั่นเอง เอาล่ะคราวนี้ครับ ในตัวของ channel หรือ carrier หรือที่เรารู้จักนะครับก็คือในส่วนของตัวพาเฉพาะนะครับ ถ้าเกิดนักเรียน สังเกตนะครับเห็นตรงนี้ไหมครับว่าใส่ ATP เข้าไป นะครับมันยังเท่าเดิม มันยังเท่าเดิมนะครับนะแต่ในขณะที่โปรตีน Y ใส่ ATP เข้าไปเฮ้ยมันเพิ่มขึ้น ก็แสดงว่านะครับมีการลำเลียงสารนะเข้ามาสะสม นะครับในเซลล์นะเข้าสะสมในเซลล์นะครับก็คือ active transport นั่นเอง นะครับ active transport นะครับนักเรียนจำได้ไหมครับว่ากระบวนการ active transport เนี่ย ครับจะเป็นการลำเลียงสารจากความเข้มข้นน้อยนะครับเข้ามาสู่ความเข้มข้นโทษทีครับความเข้มข้นน้อยถูกแล้วความเข้มข้นน้อยนะครับเข้ามาสะสมนะเข้ามาสะสมนะครับนะ บริเวณที่มีความเข้มข้นมากนะครับโดยอาศัยพลังงาน ATP นะครับโดยอาศัยพลังงาน ATP นะครับ เป็นตัวกระตุ้นนะครับทำให้โปรตีน carrier บนเยื่อหุ้มเซลล์นั้นสามารถลำเลียงสารนะครับนะได้มีประสิทธิภาพนั่นเอง ในขณะที่นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมครับ นะความเข้มข้น 10% เฮ้ยตรงนี้มันเพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องอาศัย ATP เห็นไหม ไม่ต้องอาศัย ATP ก็แสดงว่านะครับโปรตีน X ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเกี่ยวข้องนะกับกระบวนการนะครับนะ facilitate diffusion facilitate นะครับ diffusion ทำไมต้องเน้นคำว่า facilitate diffusion ก็คือเป็นการลำเลียงสารจากความเข้มข้นมากไปยังความเข้มข้นน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยการเพิ่มความเข้มข้นเป็น 10% นะครับจึงทำให้ สามารถลำเลียงสารเข้ามาในเซลล์นะครับ ได้นั่นเองในขณะที่โปรตีน Y เนี่ยนะครับจะต้องเป็น active transport นะครับนะ active transport ก็คือต้องกระตุ้นด้วย ATP นะครับนะไม่ใช่ facilitate นะครับเพราะว่า facilitate เนี่ยเห็นไหมมันเท่าเดิม ถ้านักเรียนสังเกตดูนะครับเพิ่ม ความเข้มข้นแต่เท่าเดิมดังนั้นไม่ใช่ facilitate แน่นอนนะครับโอเคเราวิเคราะห์แบบนี้เนาะ คราวนี้ครับมาดูนะว่าข้อใดสรุปผลการทดลองได้ถูกต้องครับสาร A แพร่แบบธรรมดา ใน เซลล์เทียมที่ 1 ก็ต้องตอบว่าไม่จริงครับถ้าแพร่แบบธรรมดานะครับนะหมายความว่าหากเพิ่มความเข้มข้นนะครับ ภายในเซลล์จะต้อง นะเพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่เท่าเดิม นะเพิ่มความเข้มข้นภายในเซลล์จะต้อง นะครับมีความเข้มของสีแดงเพิ่มขึ้นไม่ใช่เท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่แพร่แบบธรรมดาแน่นอนครับถ้านักเรียนสังเกตดูตรงนี้นะครับ นะมันยังเท่าเดิมเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ simple นะครับมันไม่ใช่ simple diffusion แน่ๆ ต่อมาครับ แบบ facilitate ในเซลล์เทียมที่2เห็นอะไรไหมถูกต้องใช่ไหมครับอย่างที่เมื่อกี้เราอธิบายไปแล้วว่าเพิ่มความเข้มข้น นะครับมีโปรตีน X เป็นตัวพานะครับก็ทำให้การลำเลียงสารนะเข้ามาในเซลล์ได้นะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจดูข้ออื่นก่อนก็ได้นะครับแพร่แบบ facilitate และ active transport นะครับสาร A แพร่แบบ facilitate และ active transport ในเซลล์ที่ 3 ครับก็ต้องตอบว่าไม่จริง นะครับ facilitate ไม่ได้นะครับได้แต่ active เท่านั้นนะครับโอเคไหมอย่างที่อธิบายไปแล้ว โปรตีน Y ทำหน้าที่เป็นตัวพาสาร A เข้าและออก นะครับผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โปรตีน Y นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้ออกใช่ไหมครับแต่เข้าถูกไหม นะครับไม่ได้ออกนะเข้านะครับเนื่องจากว่าจะต้องนะครับอาศัย ATP ภายในเซลล์ นะครับจะต้องอาศัย ATP ภายในเซลล์ นะครับก็คือลำเลียงสารเข้าเซลล์นั่นเอง การแช่เซลล์เทียมชนิดที่ 2 ในสารละลาย A 10% และใส่ ATP ความเข้มข้นของเซลล์เทียมจะเท่าเดิม นะครับก็ต้องตอบว่าเมื่อเทียบกับก่อนการทดลองนะครับเห็นอะไรไหมครับ มันต้องไม่เท่าเดิม มันต้องไม่เท่าเดิมเพราะความเข้มข้นมันเพิ่มขึ้น นะครับเป็น 10% ดังนั้นจะเกิด facilitate ได้ facil นะครับได้ นะครับทำให้ความเข้มข้นภายในเซลล์จะต้องเพิ่มขึ้นครับนักเรียนดังนั้นคำตอบจึงตอบข้อ 2 นั่นเองครับ ไม่ยากเนาะวิเคราะห์การลำเลียงสารของเซลล์แบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในข้อถัดไปครับนักเรียน